เบลล่าราณีเข้าวัดทำบุญ แต่เอ๊ะ มีหนุ่มหล่อคนดังโผล่ไปด้วย เป็นนางเอกสาวคนดังที่มีเวลาว่างเมื่อไรต้องเดินทางเข้าวัดทำบุญอยู่ตลอดสำหรับสาวเบลล่าราณี ที่นอกจากงานในวงการจะคิวแน่นแล้ว เบลล่ายังเป็นนางเอกสายบุญ และชอบช่วยเหลือผู้คน จนทำเอาแฟนคลับต่างชื่นชมในความน่ารักของเธอกันมากๆ ล่าสุดเบลล่าได้มีโอกาสไปทำบุญกับแก๊งเพื่อนๆ ซึ่งทางด้านพระเอกหนุ่มรอนภัทรพลยังออกมาโพสต์ภาพร่วมเฟรมกับแก๊งเพื่อนๆ ลงแคปชั่นว่า The Gang บ้านแม่พุตาน เอาบุญมาฝากนะครับ พรหมลิขิตใกล้จะออนแล้ว ฝากติดตามกันนะครับ ขอให้ละครสร้างความสุข ให้ความรู้สึกกับผู้ชม เกิดประโยชน์ให้กับทุกคนครับ แฮชแท็ก พรหมลิขิต หลังจากที่หนุ่มรอนออกมาโพสต์ภาพก็ทำเอาแฟนๆต่างพากันแห่เข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันเพียบ แฟนๆแห่อนุโมทนาบุญมีหนุ่มรอนไปด้วย อิ่มบุญกันเลยทีเดียว